ไปปากกา
หมู่นี่พากันไปไสนอคือนัดไว้แตะโดนแล้ว คือบ่มาจักเทื่อโอ้ยฮัลโหลฮัลโหลโอ้ยหาเอ้ยบ่ทันได้รับฮัลโหลเออเออเออน้อย เออ สูคือบ่พากันออกมาสูคือจังบอกไปแตะโดนแล้ว คือยังบอกเอียนเอ่อลานิดไปแตะโดนแล้วว่าให้ออกมาเซ็นสัญญากันอิหยังให้เรียบร้อยกำลังมา เออเออฟ้าวมาฟ้าวมาเออแล้วมาเฮ็ดแนวกินสู้กินแน่นี่ซื้อใส่ตัดมาบักหลายหนึ่งเออเด้อเด้อออกมาเลยถ่ายอยู่เฮียนนี่ละโอเคโอเค มาบอกมาจากันมาประซุมหารือกัน ให้มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่าให้มันเกิดปัญหาคือจังอันหลายๆวงเขาเป็นประสบปัญหาอยู่อย่างนี้เด้อโอเคโอเค อืมอืมบ่ได้เด้อพี่น้องคู่มือนี่อันตรายเออเห็นหมอลำก็ยังมีปัญหาเนาะลงกลางฤดูกงฤดูกาลกันก็เยอะแยะ แม่นบ่ล่ะ
ไง
เออโอ้
ไปหยังไม่หยัง
มาหอดเร็วปาลีอยู่ใต้เตียงเถอะ
เอาเปล่าเนาะ
นี่นี่อีหลานี่จุใส
จะโทษเอ๋ยมันไปขัน
บอกมันแล้ว
อ๋อบอกแล้วมันบ่
เออ
เป็นหยังล่ะ
ฮะ
เอาอีหยังมาน่ะ
เซ็นสัญญา กันให้เรียบร้อย เออเอาไปอ่านเบิงนี่ ขอตกลงกันนั่นนะ
ขอตกลงเซ็นสัญญา
อืม
ช่อง Mungkorn Esarn
แมน
เอา
เรื่องผลประโยชน์เรื่องอ่าสิอยู่จังไดต่อจังไดนี่ล่ะ
อยู่จังไดกินจังได
แมนอันนี้ของอีหลาเนี่ย
โอ้มีให้เลือกอันปีพร้อมบ่ห้าปีสิบปี
แมน
ยี่สิบปี มีบาทนี่
อืมเข้าไปอ่านเนี่ยทำความเข้าใจ
มีหอดยี่สิบปี โอ้ เอาจังไดวะ
อันอย่าอยู่โดนประดันเถอะกูก็เขียนไว้ซื่อๆมันเป็นเอกสารฉบับร่างไว้
บ่ ขอขออยู่จักยี่สิบปีเลยบ่
ฮะ
ยี่สิบปี แต่ว่าบ่ดียี่สิบปีโดนไป เอาจักหาปีซะหามือใดมือหนึ่งข่อยอยากออกไปเฮ็ดช่องเฮ็ดเพจข่อยเนาะ
ไปอย่าง เออ นั่นล่ะประเด็นจังสี่เลย
หืม
พ่อตั้งแต่อันนี้เป็นบ่ล่ะ
อืม
พ่อตั้งแต่สูเฮ็ดไปเฮ็ดไปเป็นบ่ล่ะบัดที่นี่เกิดความคิด
อืม
อยากไปเฮ็ดช่องใหม่เป็นบ่ล่ะ
อืม
เออไปเฮ็ดช่องใหม่ปึ๊บได้เงินเป็นบ่ล่ะ
อืม
ได้เงินหลายบัดนี้ทีมช่องลักไว้บัดนี้ เออ แล้วก็สิไปอันนี้น้ำผู้ใดกูก็ตัดต่อบ่เป็น
เอาเฮ็ดเอาเองบ่เป็นบ่
ตัดต่อบ่เป็น
โอ้
อีหยังพ่อใหญ่
ว่าแล้วยากจริง
ฮะเอ้านี่มาพอดีมันใส่อีหยังมาอีก
โอ้ ย
จะอาบน้ำบ่อ๋อเอามาปกขา
โอ้
<laughs> นี่ล่ะพะยายวานเอาเอกสารให้อีหลาเบิ่ง
เซ็นสัญญาเอา
เสียงสี่ละ
มันเถอะ
หนูนิด
แมน
สาวนิดพระล้านชัยสิเซ็นจักปีพ่อใหญ่เราให้เซ็นขั้นต่ำห้าปี
โอ้
ห้าปีสิบปียี่สิบปี คิดว่าสิอยู่สิเฮ็ดอยู่จักปีเฮ็ดนำพ่อใหญ่หรือสิเฮ็ดพอส่ำใดส่ำหนึ่งละเฮ็ดเป็นแล้วออกไปเฮ็ดช่องของเจ้าของบ่หรือจั่งใด
อืม
พ่อใหญ่เลาก็เลยสิเฮ็ดสัญญาแม่นหยังล่ะ
กระเทียมเฮีย
มันก็เทียมเฮีย
เอาผ้ากันเห็ดหยังอยู่เขาว่าเออหลานเนี่ย
ฮะ
ฮะ
ผ้ากันเห็ดหยังอยู่เขาว่าเออหลานเนี่ย
เอาแม่นหยังอีกคะนี่
เอาเส้นสัญญา
เอาเซ็นสัญญา
เอานั่งลง
น้อยนี่ต้องเส้นอยู่ตินี่
เอา เจ้าก็สิเซ็นนำหมู่อยู่บ่พ่อใหญ่เฟิร์ด
ฮะ ฮะ
เอา
ฮะ เจ้าเองอยากมีส่วนร่วมแต่ว่าบ่แม่นเด้
เอาเฮียเข้าเฮียเข้าฮะ
เมื่อวานนี่เราเป็นผู้ถ่ายคลิปให้เด้เมื่อวาน
แมน
น้อยๆนี่เป็นผู้ถ่ายคลิปให้เด้เมื่อวาน โอ้คักแท้ว่าเจ้า
เอา เดี๋ยวนี้เขาสิแบ่งซีพุ่นบ่
เอาซีตัวเนาะ
แม่มึงซีพูดเลยบัดนี้
เออซีพูดเลยบ่ธรรมดา
สิเอาน้ำหมูอยู่บ่
ตั้งแต่กี้หกสิบสี่สิบเนาะบัดที่นี่ของข่อยก็สี่สิบคือเก่าซะอันหกสิบเจ้าเอามาปันลูกปันหลานนี่ตรงนี้ก็สิบอันนี้ก็สิบ
เอาอยู่
อืม
เออ มันก็สิเป็นสิบยี่สิบของข่อยสี่สิบมันก็เป็นหกสิบเจ้าเหลือสี่สิบเจ้าสี่สิบข่อยสี่สิบเป็นแปดสิบอันนี้เป็นเก้าสิบอันนี้เป็นร้อยพอดีพอไง
เอาสั่นบ่พ่อใหญ่
โอเค ยุติธรรม
บัดยามซื้อไอ้อุปกรณ์เด้ก็จังออกกันบ่
โอ้ข่อยเห็นเจ้าเว้ามาหาปีแล้วว่าซื้ออุปกรณ์ข่อยก็เห็นใส่โทรศัพท์เครื่องเดียวอยู่นี่ล่ะ
เอาจังละเนาะบัดยามออกนอกพื้นที่เห็นบ่กันยามไป
อันนั้นบัดอันท้ายอุปกรณ์เพิ่มอันซื้ออันแนวมาประกอบฉากว่าสันมีแต่จะซอยจุซอยจุหาอันแต่แนวเจ้าของมาเดี๋ยวก็แก้ข้าวเดี๋ยวก็ซอยจุอยู่หั่นอู้
เข้าเกินไป
เอาอีหลีบ่เนี่ยสิเซ็นสัญญาบ่เอาเซ็นลูกเซ็น
บ่มันบ่ถูก
หืม อีหยัง
เอาจังซี่
จังใดอีก
กูสี่สิบห้า
ยังสิมาตอนหาตอนสิบอีกอยู่บ่พ่อใหญ่
กูเป็นเจ้าของช่อง
สี่สิบกับสี่สิบโลด
กูเป็นเจ้าของช่อง
เจ้าของช่องกับเปียพี่น้องเอ้ยเจ้าของช่องกับตัดต่อบ่เป็นแหม่อันใครแน่ต่างๆ อันนั่ง เอาสาดไปปู
อืม
ตั้งกล้อง
อืม
จังสันจังสี่ มุมนั่นมุมนี่อันละมานั่งลงแล้วอาปากพะเงียบพะเงียบพะเงียบเว้าซื่อๆ
อืม เอางวดหน้ามึงก็ไปเป็น
อันผู้ยาก
งวดหน้ามึงก็ไปเป็นพี่บ้าน้ำกูสตี้ขันมึงกล้าบ่
เออก็แม่นอยู่ดอกว่า
เออ
ข่อยก็
สี่สิบห้า
ข่อยก็บ่ป้าปานนั้นล่ะเนาะข่อยก็
สี่สิบห้าสามสิบห้า
เป็นเจ็ดสิบ
เออ หมอนี่สิบ
เป็นแปดสิบบ่แม่นบ่
เป็นแปดสิบแล้ว โอ้ยจะเรียนโรงเรียนใด
เอ้า อันอันนี้ยังกว่าสี่สิบห้าสามสิบห้าเออเป็นแปดสิบอีหลีจ้ะ
สี่สิบห้าสามสิบห้า แปดสิบสิบสิบเด้อเข้าใจนะลูก
เข้าใจครับ
แนว
อันนี้คือเว่าง่ายเถอะวะมันเด็กหน่อยอยู่มันใส่เงินบ่ทันเป็น
อืม
อืม
งวดหน้าก็มาฝากพ่อใหญ่ไว้มึงว่าต้องเอาก็ได้ดอกเดี๋ยวฝากพ่อใหญ่ไว้
ฮะ
ฝากบัญชีพ่อใหญ่ไว้หันละ
ก็ต้องกินขนมมันบ่ต้องเปิด
จังมาเบิกเอาเทละห้าละสิบ
แม่นบ่น้อบาดนี้
โอเคป่ะนี่
เป็นจั่งใด
เจ้ามาโกงเด้
โอ้ ยก็เว่าเป็นทั่วทีบทั่วแดน เออนั่นล่ะฟ้าเซ็นสัญญาซะบัดที่นี่อ่านให้ดีล่ะจังเส้นเขียนกันให้เข้าใจและเก็บไว้เฮ็ดแนวกิน
เฮ็ดหยังเด้อเดี๋ยวนี้
ให้ข่อยอ่านอีกแน่เด้อ
เฮ็ดหยังกิน
สู้ๆกินยากคักยากแน่
พี่น้อง
ไม่ไงบ่อยู่กูก็ว่ากูสำบายแล้วบัดนี้เอาหลานมาอีก
พ่อใหญ่เราสิตำอันตำใส่ตันบ่พ่อใหญ่
แมน
ตำใส่ตันมีเอาเผ็ดๆเด้อพ่อใหญ่สดน้ำโกกๆเนาะ
อืม แมนนั่นล่ะบัดที่นี่พี่น้องหลายคนอันคอมเมนต์เข้ามาว่าพ่อใหญ่อันบางเที่ยเห็นอันเพิ่นยามเพิ่นคอมเมนต์แหมข่อยบ่เข้าใจนำเพิ่น
อืม
ชื่อย่อ
ย่อหยัง
อันสอนอ
หัวหมาก
พบพจังซี่
สอนอข่อยก็สิว่าสอนอก็สิแม่นสถานีตำรวจจังซี่เหรอแม่นบ่
บ่แม่นนี่ล่ะบ่เข้าใจ
อิหยัง
สอนอ
เออ
พบพจังซี่ก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ่า
อืมปสบทส
โอ้
ปฐมบันเทิงศิลป์
บ่แมนแปดแสนมันแปดแสนบันเทิงศิลป์
เอา เอาติ
แปดแสนบ่
เออ อืม
โอ้
ถ้าปฐมบันเทิงศิลป์มันก็ต้องเป็นปทบทส
ข่อยว่าเอาเว้าชื่อเต็มๆเพิ่นซะพ่อใหญ่ อย่า
เอาจากเห็นคน
อย่าไปใส่ซื้อย่อให้เพิ่นเถอะเอาซื้อเต็มๆเพิ่นซะเพิ่นตั้งมาดีแล้วอย่าไปย่อให้เพิ่นเถอะ
เห็นคนมาคอมเมนต์เพราะไงอันนี้แปลว่าจังใดเนาะ
อ๋อ
เออ คือยังรอบอววทสจังสี่แหม่ระเบียบวาทศิลป์จังสี่นะหลายคนก็ว่าแต่ถ้ากูก็ยังงงเนาะ
เอาเอาเซ็นสัญญา
อะ
อืม
อันสาวนี้เซ็นจักปี
อืม
คิดยากแท้น้อ
แต่ว่าคิดแล้วว่าพ่อใหญ่
อืม
ที่แรกว่าสิเซ็นห้าปี
อืม อืม
ข่อยว่าเจ้าก็เฒ่าแล้วเนาะ
อืม
อืมข่อยก็สิสืบทอดมรดกตกทอดเจ้าดอก
โอ้ยมึงก็บอกคือกูสิไปไวๆดิแท้
เอาข่อยเป็นห่วงเจ้าเด้นี่
อืมเป็นห่วงมึงน่ะเปียง
เออข่อยเซ็นตลอดชีวิตนำเจ้าดอกมีบ่ตลอดชีวิตนี่
อันมืออื่นมือฮื้อนี่ มันบ่หูจักดอกมือตาย มึงไปซื้อเอาเรียย่นเด้อ
อืม ไปหยัง
หึ
เอาซื้อมาหยัง
เอาไปถวายวัด
ไปหยัง
ฮะ
ไปเอาไปถวายให้หยัง
เอาเพิ่น
พระเพิ่นบ่ได้ใส่เด้
เอาห้างเทียงเทียมึงเป็นจังไดจังหนึ่งไปตายไป
อืม
เออ มึงบ่ย่านบ่โคกหิ้วน้ำนั่น
ว่าสิย้านเฮ็ดหยัง
เว้ยเล่นเบ้าว่าซั่น
เออก็ธรรมดา
บัดนี้ไปปีนต้นงิ้วมึงคิดว่ามึงสิอยู่ได้บ่เออ มึงก็สิบ่คิดว่า
เอาหนูนี่เส้นจักปี
อันถวายอันเลียไปไปนี่ก็ไปฮอดนี่ก็ปั๊มเลยไหมปั๊มโคกหิ้วน้ำ <laughs> เลียถิ่มเลยนี่เลย
เลื่อยถึงก้อนเลยแม่นบ่
เออ มึงอย่าให้คันเป็นปีนก็อย่าให้ปีนสูงมันเถอะมึงปาดออกเลย
อืม อืม
ล้มลงมาบัดนี้เลาะน้ำมันออกดีๆถวายมีโตไปพร้อม
อืม อืม
อืมนั่นล่ะอ่านแล้วก็เส้นเด้อ
เอา ให้บักน้อยๆเส้นนั้นน่ะ
ให้อีหลาอยู่นำตลอดชีวิตบ่
อืม
แล้วแต่ความสมัครใจ
เดี๋ยวสั่นบ่
อืม
แล้วแต่ความสมัครใจเด้
ลองเบิ่งก่อนแหน่
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ข่อยเริ่มกินยากนำเจ้าแล้วพ่อใหญ่แต่ตะกี้ยายผู้เดียวเจ้าก็เฮ็ดแนวกินแม่นบ่
เป็นหยัง อืม
เทิงล้างถ้วยเทิงเฮ็ดแนวกินเดี๋ยวนี้หลานสาวมาอยู่นำ
อืม อืม
บ่นอกจากเฮ็ดให้ยายแล้วเฮ็ดให้หลานสาวพร้อมเฮ็ดให้หลานสาวพร้อมอืม
แล้วฝากไปฮอด FC แฟนคลับ ผู้บ่าวผู้แพ้ว หัวงูหัวพญานาคทั้งหลายป้าถึงโทษแต่คู่มือเอิ้นกูพญายพญายเนาะ
อืม
เออบัดนี้เอิ้นกูพ่อตาพะนะปัดโท
พ่อเฒ่าติอืม
เออ เห็นหลานสาวพ่อใหญ่น่ะเอิ้นพ่อตาจังไดว่าถูกต้องเด้กสิว่าอันอยากเป็นดองกสินี่ตะเนาะกสิมีหยังมาฝากมาตอนในตะเนาะ
เอาบักหลาเส้นลูก
แล้วเด้พ่อใหญ่
เอออาเส้นเส้นละอ่านให้ที่ทวนเห็นมีปัญหากัน ถ้าอยู่บ่ครบสัญญา
อืม
อืม
เจะถือว่าเออล่ะ
ก็ถือว่าเงินเดือนเดือนสุดท้ายบ่ออกเด้อผู้ใดสิลงก่อนฤดูกาล
เออ อืม
อืม
อยู่นำพ่อใหญ่ก็ดี
ถือกล่องดีๆเด้อ
อืม อยู่กับพ่อ
ถือว่า
อีหล่าครับ
ใหญ่
เป็น
ครับ
ถือว่าเป็นทีมงานเดียวกันแล้ว ถือกล่องถ่ายคลิปอย่าให้กล่องสั่นเข้าใจบ่
แม่น
อืม
มึงดีแล้ว มึงมาแต่อายุน้อยๆซ้ำนี่คันแม่นพ่อใหญ่เฮ็ดตั้งแต่อายุน้อยๆซ้ำมึงนี่ว่ากูรวยไปแต่โดนแล้ว อยู่กับพ่อใหญ่อีกบ่พอสองปี ปีสองปี ออกรถ
ออกรถยังพ่อใหญ่
ออกรถคันงามๆนี่แหล้วบัก
ป๊าดโถ
สี่ประตูห้าประตูพุ่นแล้ว
เอาข่อยอยู่เออ
ปานนั้นติพ่อใหญ่
แม่นแล้วบัดที่นี่ปีแรกในรถเป็นบ่ปีสองบัดนี้
อืม เป็นจั่งใดซื้อบ้านบ่
ซื้อบ้านสักที่ขายรถ
ออกปีแรกออกรถ ปีที่สองขายรถ
แม่นมันบ่แน่นอน
โอ้
อาชีพของเฮามันบ่แน่นอนมันมีขึ้นมีลงแล้วแต่ต้องความกรุณาปราณีของ
ย เออ
FC แฟนคลับเพิ่น
อืม
อืมถ้าเพิ่นเบิ่งแบบบ่ข้ามโฆษณาหรือว่าอันซักส่วนให้ลูกหลานมาเบิ่งหลายๆจังซี่เฮาก็พ่อได้อันปนได้แก้ว
อืม
เออเป็นหยังพ่อใหญ่จังกินตั้งแต่ลาบอันเอ้ยตั้งแต่ทอดไข่แท้ช่วงหลังๆมานี่ก็ย้อนจังซี่ละเดี๋ยวๆซิมก่อน
อุ้ยน้ำลายไหล ข่อยซิมให้ก็ได้มั้ยเป็นยังสมัครซิม
ซิมแล้วก็เฮ็ดนำนะ
น้ำลายไหล
อืม
เข้มบ่
จาง
โอ้ย
จางสม
เฮ้ยปลาแดกตาหยังคือจางสมจังได๋เนี่ยโอ้ใส่หน่อยมันก็จางแล้วเนาะ
อืม อืม
อ่ะอ่าแล้วแล้วก็เตรียมตัวอ่ะ
เอาสั่นบ่สรุปว่าเขาเซ็นสัญญากันเป็นที่เรียบร้อย
เออมากินข้าวบัดนี้
อืม
อืม
เดี๋ยวรอสาวอุบลกับ อันนี้ยังก่อน
หึ
สาวอีหยังก่อน
สิมาง่ายบ่ล่ะ
สาวพลอยบ่
พี่น้องเอ้ยนี่เด้อพี่น้อง
ว่ากำลังสิมาว่าสั่น
ตำใส่ตัน
อืม
อืมอืม
เป็นไง
สามรส
หนึ่ง
เผ็ด
เปรี้ยว เอาดิ
สอง
เผ็ด
สาม
เผ็ด
สามรสมันต้องเผ็ดเปรี้ยวหวานเลยพ่อใหญ่
อืมก็กับพี่
อืมอืมแบบว่า
อยู่ในพ่อใหญ่ก็ดี
อืม ดีเบิด
นี่ผู้เฮ็ดแนวกินให้กิน
เขาฟรี
แม่มไปฮะนี่แยกย้ายกัน กูจะไปวัด
ฮะ
จะไปวัด
ตัวดอกบ่ายสามน่ะจะไปวัดพะนะอักกินอยู่ผู้เดียวบ่วาง
นั่นแหละเนอกไปฟิจิลิงกับหลวงพ่อ
ไป
ไปมากันหน่อยแค่เอาน้ำมูอยู่กูยอมใส่กันเป็นมาดอกอ่ะปิดกล่องจะคนแน่สู.